ເຮລໂລ ສະບາຍດີ สวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้สาววอนจะพาทุกคนมาเบิ่งหน้าห้างของเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ กรุงเทพมหานคร ที่เพิ่นตกแต่งต้นคริสต์มาสที่ใหญ่ที่สูงที่สุดในประเทศไทย ว่าจะเป็นแนวใดเนาะทุกคน ขนาดยังบ่ทันแล้วเสร็จ ยังบ่ทันแม่นงานจริงก็อลังการยิ่งใหญ่ขนาดนี้ทุกคน สวยงามขนาดนี้ ที่สำคัญคือเพิ่นลงทุนแบบมหาศาลหั้นแหละเนาะทุกคน เฮาเบิ่งด้วยตาเฮาก็ยังเบิ่งฮู้แล้วว่าเพิ่น โอ้โห เพิ่นใส่ใจทุกรายละเอียด เฮ็ดแบบว่าให้กลมกลืนกับวันคริสต์มาสหั้นเนาะทุกคน กับเทศกาล แบบว่าสร้างเป็น อีหยังเพิ่นฮ้องอีหยัง หมู่บ้านของต่างประเทศเนาะ อีหยังประมาณนี้แหละ เนาะ นั่นแหละ ว่าจะเข้ากันส่ำใด จะเป็นบรรยากาศแนวใด อยากให้ทุกคนไปเบิ่งอีหลีทุกคน นั่นแหละเนาะ สาววอนก็ต้องขออนุญาตเด้อ บ่าวศูนย์เด้อ ที่สาววอนเอาคลิปมารีแอคชั่นแบบนี้เนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้นำเด้อ เดี๋ยวสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่าง เผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆ หรือไปกดติดตามช่องของบ่าวศูนย์ได้เลยเนาะ สาววอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นถึงความเอาใจใส่ทุกรายละเอียดของคนไทย เมืองไทย ประเทศไทย ไทยแลนด์ ที่มีงานเทศกาลหยังเพิ่นก็จัด เพิ่นก็ให้ความสำคัญเนาะทุกคน อยากให้ทุกคนไปเบิ่งพร้อมๆ กันกับสาววอนเนาะ Let's go. โอ้โห ต้นคริสต์มาสทุกคน ใหญ่สูง สวย ອັນນີ້ຄືຫຍັງທຸกคน ອຸ້ຍ ໜ້າຕາຄ້າຍໆຄືລົດໄຟທີ່ສາວວອນເຄີຍຣີແອັກຊັນນີ້ແຫຼະ ລົດໄຟຫົວລຳໂພງ ຄ້າຍໆເນາະ ຖ້າສາວວອນເວົ້າຜິດກໍຂໍໂທດເດີ້ເນາະ. ຄືອີ່ຫຼີ ແມ່ນອີ່ຫຍັງນີ້? ວ້າວ ວ້າວ ຄົນຫຼາຍແທ້ กรุงเทพมหานครเนาะ ไทยแลนด์ เมืองบ่ยอมรับ โอ้โห ไฟแสงสีคือแบบสวยเนาะ มีรถการสัญจร มีผู้คนเนาะ เดินทางไปมาแบบ เห็นแล้วก็แบบอบอุ่นดีเนาะ โอ้โห สวยมาก
สวัสดีทุกคน สำหรับตอนนี้ซูนอยู่
ສະບາຍດີບ່າວສູນເດີ້
นะครับผม คลิปนี้พาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศนะครับ หน้าห้างที่ตอนนี้เขาทำต้นคริสต์มาสนะครับผม เนี่ยนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สวยงามนะครับ ต้นคริสต์มาสเปิดไฟแล้วนะครับผม น่าจะเทสระบบไฟนะครับ นี่ครับผม แต่ยังทำไม่เสร็จนะครับผม ตรงฐานต้นคริสต์มาสยังทำไม่เสร็จ แต่ว่าเขาเทสระบบไฟก่อนนะครับผม ก็สวยงามนะครับ สวยงามจริงนะครับผม โอ้ ต้นคริสต์มาสนี่สูงมากทุกคน สูงจริง ๆ นะครับ
ถ้าวันคริสต์มาสจริงๆ นี่น่าจะสวยกว่านี้
20 เมตรน่าจะได้นะคน สูงมาก
โอ้โห
เราจะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างให้เราดูนะครับ ปีนี้ เพราะว่าแต่ละปี แต่ละปีนี่ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ แต่ว่าต้นคริสต์มาสนี่ไม่ต่างมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะมีแบบการตกแต่งเป็นรูปต่างๆ นะครับผม นะครับ ปีนี้รู้สึกว่าจะมีแบบธีมแบบรถไฟนะครับผมนะ ปีนี้นะ เมื่อปีก่อนนะศูนย์ลืมแล้วว่าเขาตกแต่งหน้าห้างเป็นอย่างไรนะครับผม แต่ว่าปีนี้อ่ะเป็นสไตล์แบบรถไฟนะครับผม นี่นะครับ
โอ้
ใหญ่มากทุกคน นี่น่าจะใหญ่ที่สุดแล้วมั้งทุกคน ต้นคริสต์มาสในกรุงเทพนี่ทุกคนดู
โอ้โห สวย
ใหญ่จริงๆ ครับ สวยงามครับ
ใหญ่แฮง
ตอนนี้เขาเทสระบบไฟกันนะครับผม สวยมาก ครับ เราก็จะได้เห็นแบบโครงสร้างที่เขาเริ่มทำเป็นแบบเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นนะครับผมนะ อย่างเนี้ยยังทำไม่เสร็จนะ แต่ว่ามาอัปเดตภาพบรรยากาศให้ได้ชมกันก่อนนะครับผม เมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนๆนะทุกคนนะ ศูนย์พาทุกคนมาดูนะ แต่ตอนนั้นนะต้นคริสต์มาสยังทำไม่เสร็จนะครับผมนะ ยังทำไม่เสร็จขนาดนี้เลย
แม่นเนาะ สาววอนก็เคยรีวิวไป
นี่ครับ
รีแอคชั่นไปแล้วเนาะ
รถไฟนะครับผม
ของคลิปบ่าวศูนย์
ก็จะมีรถไฟแล้วก็มีแบบ
ที่บ่าวศูนย์มาถ่ายตอนยังบ่ทันแล้ว
แต่ว่าเป็นรถไฟแบบไอน้ำนะครับ มันเป็นรถไฟรุ่นเก่าสุดๆ เลย
แม่นอีหลีทุกคน สาววอนคิดถูกเนาะ ว่าอันนี้คือรถไฟ
เซ็นทรัลเวิลด์นี่น่าจะเริ่มก่อนใครนะครับผมนะ ที่เริ่มทำต้นคริสต์มาสนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นเดือน เดือนที่ 10 นะครับผม เดือนตุลาคมนะครับผม นะครับ เป็นแบบจำลองเป็นตู้รถไฟนะครับผม แล้วก็เป็นรถไฟระบบไอน้ำนะทุกคน
ระบบไอน้ำเนาะ
ครับ ก็มีเป็นแบบเป็นบ้านนะครับผมนะ จำลองออกมาแบบรูปทรงของบ้านแบบคนฝรั่งนะครับผม
เข้ากับบรรยากาศ สุดยอดเลย
สวยงามครับ
อ๋อ ເຂົາเจ้าแบ
คาดว่าถ้าทำเสร็จนี่น่าจะสวยมากนะครับผม
ลงທຶນ ขนาดเนาะ
น่าจะสวยมากจริงๆเลย นี่ครับก็จะเป็นทรงของบ้านนะครับผมนะของคนฝรั่งนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม
อ๋อ เมืองไทยนี่แบบ
เป็นแบบหมู่บ้านนะครับ
ลงทุนสร้างแบบยิ่งใหญ่อีหลีเนาะ เพื่อให้เข้ากับบรรยากาศกับเทศกาลคริสต์มาสเนาะ ที่ใกล้จะมาถึงนี้เอง โอ้โห บ่ธรรมดาเลย ฝีมือคนไทย โอ้ บ่แพ้ชาติใดในโลกอีหลีเด้อเนาะ โอ้โห
เมอรี่วิวนะครับผมเป็นหมู่บ้านนะครับ
เฮ็ดเป็นหลายหลังພຸ້ນเนาะ อ๋อ โอ้โห บ่ธรรมดาเลย
โอ้โห จุดนี้ ถ้าทำเสร็จนี่ผู้คนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยนะเนี่ย เมื่อปีก่อนนะน่าจะเป็นโมเดลการ์ตูนนะครับผมนะโมเดลการ์ตูนน่าจะใช่แหละ แต่ว่าลืมนะว่าเป็นการ์ตูนอะไรนะครับผม
อ๋อ
นะครับ
ลงทุนเฮ็ดบักหลายๆเลย
ตรงนี้เป็น
เวทีบ่
จุด ถ่ายรูปแน่นอนนะครับผมนะ
อ๋อ
มันจะเป็นแบบเป็นฐานแล้วก็เป็นมันเป็นขั้นเป็นขั้นขึ้น
เป็นจุดถ่าย รูป
ไม่รู้ว่าเขาจะเอาตั้งอะไรหรือว่าเป็นเวทีหรือเปล่านะครับผม ทุกคน ร้านอาหารกลับมาแล้ว
กว้างใหญ่อีหลีเนาะทุกคนเนาะ
นะครับ
เซ็นทรัลเวิลด์ อ๋อ
เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม ล่าสุดนะครับ บรรยากาศล่าสุด
อ๋อ สวยมาก
จัด
ถ้าสำเร็จ
เริ่มจัดงานคริสต์มาสนะครับ มีการเอา
ยิ่งจะสวยกว่านี้อีก
บ้านนะครับนะ เป็นตกแต่งเป็นบ้านนะครับนะห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมปีนี้
สุดยอด ความคิดไอเดียแบบเจ๋งแฮง เจ๋งหลาย ชื่นชมอีหลี โอ้โห บ่ธรรมดา บ่าวສູນ
บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูมุมสูงนะ จะขึ้นสะพานลอยนะครับผมนะ จะขึ้นไปสกายวอล์ก แล้วก็จะไปดูมุมสูงของต้นคริสต์มาสนะครับผม แถวนี้อ่ะ ยามค่ำคืนนี่สวยนะทุกคนนะ สวยจริง มันจะมีแบบแสงไฟส่องสว่างจากตึก จากห้าง จากอาคารต่างๆ นะครับผม แล้วก็หน้าจอโฆษณา หน้าจอ LED นี่ก็สวยครับ หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์
โอ้ คนก็หลายแฮง ป้า หน้าจอนี่บักใหญ่ๆ เลย
ผู้คนที่มานั่งอยู่ ณ บริเวณเนี้ยทุกคน ส่วนมากจะเป็นชาวจีนนะครับผมนะ ชาวจีน
ป๊าด สวยอีหลี
ชาวจีนก็ยังเป็นนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยเยอะที่สุดอยู่นะครับ บรรยากาศยามค่ำ
อ๋อ เมืองไทย สุดยอดอีหลี
นี่ครับ ต้นคริสต์มาสมุมสูงนะครับผม จุดนี้จะ
เหลียวไปเห็นก็สวยงาม
อยู่ไกลไปหน่อยนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสูนเดินไปให้ใกล้กว่านี้นะครับผม จุดนี้บอกเลยว่าต้องเซ็นทรัลเวิลด์นะ แต่ว่าทุกห้างของประเทศไทยนี่น่าจะมีทุกห้างเลยนะครับผม แต่ว่าเรื่องจัดหนัก จัดใหญ่ จัดเต็มนี่คือเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ทุกปีนะครับ เขาจัดใหญ่มาก นี่นะครับ
โอ้โห
เดี๋ยวถ้า
สวยงามอีหลี
ช่วงเดือนที่ 11 นะครับผมนะ เดี๋ยวเรามาถ่ายต้นคริสต์มาสกันใหม่นะครับผม หรือว่าช่วงเขาทำเสร็จเขาน่าจะเปิดแล้วทุกคนนะ แต่ถ้าเขาเปิดนะ สูนก็จะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม แล้วก็ถ่ายงานนะครับ 24 25 นะครับผม เดือนที่ 12 นะครับผมนะ เดือนธันวาคมนะครับ สิ้นปี เขาก็จะจัดงานกันแล้วนะครับผม
ຂະໜາດເຮົາເບິ່ງຢູ່ພີ້ກໍຍັງເຫັນແບບໃຫຍ່ໆເລີຍທຸກຄົນ. ເຫັນຕົ້ນຄຣິສມາດໃຫຍ່ຂະໜາດ. ສະອອນເດ້ ເມືອງໄທ.
นี่นะครับ มองมุมสูงเราก็จะเห็นเป็นหมู่บ้านนะครับ เห็นรถไฟนะครับผม ปีนี้จะเป็นธีมแบบบ้านรถไฟนะครับผม
สวย
สวยงามครับ
ໂອ້ ບ້ານເພິ່ນຄືສວຍແຮງເນາະ. ຢາກໃຫ້ຢູ່ລາວມີແບບນີ້ເດ້ເນາະ, ຢາກໃຫ້ບ້ານເຮົາມີແບບນີ້ເດ້.
เดี๋ยวคลิปหน้า
ພາລູກພາຫຼານໄປຫຼິ້ນກໍຄືຊິມີຄວາມສຸກ.
ไอคอนสยามนะครับ ไม่ทราบว่าเขาทำเสร็จหรือเปล่านะครับผมนะ ไอคอนสยามก็จัดเหมือนกันนะครับผม จัดทุกปีนะ สำหรับงานคริสต์มาสนะครับผม เทศกาลคริสต์มาสนะครับ โอ้ ตรงนี้มันมีต้นไม้บัง เลยไม่เห็นเลยทุกคนนะ เห็นแต่ปลายยอดของต้นคริสต์มาสนะครับผม เอาละครับผม ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ ศูนย์ก็จะได้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไว้มาอัปเดตคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็สบายดี สวัสดีครับ
ສະບາຍດີ. ໂອ້ໂຫ ນີ້ແຫຼະເນາະ ຄືປະເທດໄທທີ່ແບບ ອຸ້ຍ ເພິ່ນໃສ່ໃຈທຸກລາຍລະອຽດອີ່ຫຼີເນາະ. ເບິ່ງແມ້ ເພິ່ນເຮັດທີມແບບວ່າ ແບບມັນຄືບັນຍາກາດທີ່ແບບເຂົ້າກັນກັບວັນຄຣິສມາດອີ່ຫຼີເນາະ. ເພິ່ນກໍຕົກແຕ່ງເຮັດທຸກຢ່າງໃຫ້ມັນອອກມາໄດ້ສວຍງາມອີ່ຫຼີ. ຖ້າວັນຈິງຍິ່ງຈະສວຍກວ່ານີ້ເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ແຫຼະເນາະ ຝີມືຂອງຄົນໄທ. ຄືແບບ ຕ້ອງຍອມຮັບອີ່ຫຼີເນາະ ປະເທດໄທ ສຸດຍອດເລີຍ ການຕົກແຕ່ງ ການອອກແບບ ວ້າວ ສວຍອີ່ຫຼີ ເຮັດອອກມາແລ້ວສວຍ ເຮັດອອກມາແລ້ວອະລັງການເນາະ. ນັ້ນແຫຼະ ສາວວອນກໍຕ້ອງຂໍອະນຸຍາດເດີ ຝາກຊ່ອງຂອງສາວວອນເນາະ ວອນວ້າວສາວໂພນໂຮງ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ກົດ Subscribe ໃຫ້ສາວວອນແດ່ເດີ. ສຳລັບໃຜທີ່ວ່າໃຈດີ ມີນ້ຳໃຈ ຢາກຊັບພອດສາວວອນ ຢາກໃຫ້ກຳລັງໃຈສາວວອນ ກໍຢ່າກົດຂ້າມໂຄສະນາເນາະ. ເຈີກັນຄລິບຕໍ່ໄປ ບາຍບາຍ.